เอานี่ครับว่ามันท้ายเบิดแล้วท้ายท่านได้เบิดเนาะพี่น้อง นี่ครับยังท่านกลับบ้านเด้ออยู่ศรีธาตุที่เก่าแหละครับผมแม่ลูกวันนี้เหลือแม่ลูกอยู่ แม่ลูกจักเดือนได้ลูกมันน่ะ
ลูกได้20 มือครับ
แม่มันสูงเท่าไหร่นี่
สูง132บวกครับ
132บวก ลูกตัวที่ไหนได้
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับผมเนี่ยครับ132บวกตัวแม่ด้วยตัวเถิกก็ลูกมัน
ตัวเล็กครับผม
ลูกตัวเถิกเด้อพี่น้องเด้อ เอกสาร ลูกบอกได้ก็ ลูกบอกว่าเอกสารเขาดิ ชัดเจนเด้อครับเอกสารกันชัดเจน ไอ้ เอียงก็เอียงก็ดีๆก็
แอดดี้ครับ
ไอแอดดีได้ครับ ไอแอดดี เปิดไปหลายมันไหนครับตัวนี้
เปิดไว้75ครับ
เปิดไป75,000เอ้า75,000แล้วพอซื้อของเพิ่นอยู่นี่ครับผม เนี่ย75,000ราคากับสีต่อรองไหนมั้งเนาะ
ครับผม
ต่อรองไหนค่ารถค่าเดียวเพิ่นก็สิลดให้ดอกครับพี่น้อง เอานี่แหละครับไอแอดดีเบอร์โทร ไอ้
099ครับ
099
412
412
5419ครับ
5419เอาไอแอดดีครับเบิ้งโอ้ บักคำหน่อยนี่ก็ดีคักอยู่ครับพี่น้องนี่เห็ดจุนพูนอยู่แตกดีอยู่ เอาโอเคครับผมครับ